มันผู้ใดกลืนกินไข่มุกมรกตเข้าไป กลายเป็นมนุษย์ครึ่งคนครึ่งม้าทางเดียวที่จะแก้คำสาปได้ก็คือ นี่คือเมืองต้องคำสาปหญิงสาวผู้ใดก็ตามที่อาศัยอยู่ในนี้ต้องมีคำสาปติดตัวตลอดไป
สวัสดีฉันชื่อว่าซานะนะ เป็นหญิงสาวที่ถูกทิ้งร้างไว้ พวกเราเป็นเพื่อนรักกันพ่อกับแม่พวกเราตายกันหมดแล้ว
ตอนนี้ในเมืองนี้มีแค่พวกเราสามคนพี่น้อง
สวัสดีฉันชื่อว่าซีน่านะ พวกเราเองก็มีคำสาปติดตัวอยู่ เอ๊ะว่าแต่เธอจะไปไหนหรอ
เดี๋ยวฉันจะเอาของไปขายในป่าน่ะ ไว้เจอกันนะอ้าวจะไปแล้วเหรอซานะ
เจ้าไว้เจอกันจากพี่โซเฟีย
แล้ววันนี้ฉันเองก็ต้องเอาเสื้อผ้าไปขายที่ป่า
ซึ่งมันเป็นเมืองที่ต้องขายกันที่ในตลาดแห่งนั้น
เราอาศัยอยู่ที่นี่มาได้ ยี่สิบ ปีแล้ว ในโลกของเราไม่มีใครได้ออกไปข้างนอก
เพราะฉะนั้น
สิ่งที่พวกเราทำได้ก็คือเอาของไปขายทุกๆวันซานะจะเอาของไปขายที่ป่า ซึ่งเธอเองก็เป็นคนที่รักสัตว์มากๆ
ไม่รู้ว่าวันนี้ฉันจะขายได้หรือเปล่านะ ไปได้แล้วน้องแม่น โอ้ยง่วงนอนชะมัดเลยไปนอนก่อนดีกว่า
ว่าเธอนั้นไม่ได้พักผ่อนเลย เธอจึงงีบใต้ต้นมะม่วง และแล้วก็มีใครบางคนผ่านเข้ามา
เฮ้ยดอกไม้นี่สวยจังเลย
ชายหนุ่มคนนี้เป็นนักเดินป่า ซึ่งเขาเองก็ได้ผ่านมาพบเจอกับซานะ
เอ๊ะใครมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
และเขาเองก็เกิดตกหลุมรักเธอ
และเขามีชื่อว่าอเวก
สวยจังเลยอ่ะไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อน เธอจะนอนอะไรขนาดนั้นน่ะอ้าวกระโปรงกล้วยสวยจัง
เฮ้ยตกใจหมด
ขอโทษนะ ฉันแค่มาดูกระโปรงเธอมาขายกระโปรงที่ป่าแห่งนี้เหรอคือว่าฉันหลงป่าน่ะแต่ก็อยากจะซื้อช่วยเธอนะ
ขอบใจจ้ะนี่คือกระโปรงที่ฉันทำขึ้นมาเอง เจ้าอยากได้หรือ
โอ้แต่ว่าไม่มีเงินน่ะต้องจ่ายยังไง
และเธอเองก็ใจดีมากๆ ให้เขาไปฟรีๆ แต่ว่าเขาก็ตอบแทนด้วยกิฟต์ดอกไม้
ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ก็ขอบคุณแล้วกันนะ ฉันต้องกลับบ้านแล้วฉันไปแล้วนะ
เมื่อพวกเขาได้เจอกัน เธอก็ได้แต่คิดว่าฉันจะได้เจอกับเขาอีกไหมนะ
ไรของตานั่นจะได้เจออีกไหมนะ
เอ้าเธอลืมหมวกไว้ซะแล้ว ฉันจะมาเจอเธอทุกวันเลยนะ จริงๆไม่ได้หลงป่าหรอกครับ ผมหลงเธอ
และเมื่อเธอกลับมาที่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในป่าเมืองลับแห่งต้องคำสาปนี้ เธอก็ได้เก็บดอกไม้ที่เขาเอาให้นั้นมาดู เมื่อซีนาและโซเฟียมาเห็นเข้าก็ได้แซวว่าเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเป็นไงบ้างขายได้ไหมอ่ะ มีดอกไม้ด้วยแฮะดูสิพี่โซเฟีย
นั่นสิใครให้มานะฮะ อย่าบอกนะว่ามีผู้ชายเอาให้
วุ้ยโอ้ขายไม่หมดเลยไม่ใช่ซะหน่อยนี่มันของฉัน เออคือว่าดอกไม้นี้ฉันเก็บมาเองจ้ะ
ดูเหมือนว่าเธอจะปิดบังความลับบางอย่าง
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวซีน่าจะเอาไปขายต่อแล้วกันนะ ตรงท้ายๆหมู่บ้านเราอ่ะอาจจะมีคนอยู่ ขอบคุณมากเลยนะ
งั้นซานะขอพักก่อนนะเหลืออีกแค่สองตัวเองอะในที่สุดอเวกก็เดินเข้ามาในหมู่บ้านต้องคำสาป
เอ๊ะอะไรเนาะ
แต่แล้วสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นไข่มุกมรกต
เฮ้ยน่าเก็บไปที่บ้านจังเลยเนี่ยหมู่บ้านนี้เหมือนไม่มีคนเลยแฮะ ว้าวมีพลุด้วยเฮ้ยนี่มันเจ๋งมากเลย แอบเอาไข่มุกนี้กลับบ้านดีกว่า สงสัยน่าจะไม่มีเจ้าของซะแล้ว
และเขาเองก็เดินมาพบกับซีน่า
เอ๊ะเหมือนคนนั้นเลยขอโทษนะทางออกจากป่าไปทางไหนหรอ
เจ้าเป็นใครเนี่ยไม่มีใครเข้ามาในนี้บ่อยนะ มาได้ไงเนี่ยงั้นก็ออกไปทางหลังหมู่บ้านเลยนะ
อุ้ยช่างเป็นคนดีจังเลยขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวฉันอุดหนุนกระโปรงกล้วยแล้วกัน
เออไว้เจอกันนะ
ดูเหมือนว่าซีน่าเองก็จะตกหลุมรักอเวกเหมือนกัน และเมื่อเธอกลับมาบ้านก็ได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟัง
นี่เป็นไงบ้างขายดีไหมจ๊ะ
ขายได้ตัวหนึ่งอ่ะพี่โซเฟีย แต่ว่าฉันเจอผู้ชายด้วยนะ เจอรักแท้แล้วแหละ
และซีน่าเองก็ได้เล่าทุกอย่างให้กับเพื่อนๆฟัง
เอ๊ะอย่าบอกนะว่าเธอจะมีแฟนแล้วแน่
โอ้ดีใจด้วยนะถ้าเขามาดีก็แล้วไปเนาะและดูเหมื มือนว่าค่ำคืนนี้พวกเขาจะมีความสุขก็ไม่มีใครรู้ว่าผู้ชายที่เขาเห็นนั้นเป็นคนคน
แต่
นี่
เดียวกันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาแตกหักและเมื่ออเวกกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้นั่งดูไข่มุกมรกตนี้นาน
กัน เอ๊ะเอาไปขายจะได้กี่บาทนะเนี่ย
ดูเหมือนว่าเขามีความคิดที่จะไปขายแต่แล้วก็มีเสียงบางอย่างออกมาจากไข่มุก
มัน
เอ๊ะอะไรอ่ะ
ไข่มุกค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก
มันผู้ใดขโมยไข่มุกไปถือว่าต้องคำสาป
และอยู่ดีๆไข่มุกเม็ดหนึ่งก็หล่นออกมาเมื่อเขาหยิบมาดูมันทำให้เขานั้น
ทำไมอยากกินแบบนี้เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ในที่สุดเขาก็กลืนกินไข่มุกนี้ลงไป
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
แต่แล้วแสงนั้นก็หายไปเมื่อตกกลางคืนมาเขาก็ได้ฝันว่าตัวเองนั้นเขาเหมือนเป็นม้าแล้วก็เหาะได้
ตัว เฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฝันไม่ดีเลยแฮะ
ดูเหมือนว่าความฝันจะเป็นจริงตอนนี้เขาโดนต้องคำสาปเข้าไปแล้ว
เพราะ ไข่มุกนี่มันมีอะไรเนี่ย
และเมื่อวันต่อมาเขาเองก็คิดถึงซานะ
เอ๊ะจะได้เจอกันอีกไหมวันนี้ฉันก็มาที่เดิมแล้วนะ
กลับดีกว่าดูท่าทางจะไม่มี
เดี๋ยวก่อนฉันมาแล้วซานะ
ฉันนึกว่านายจะไม่มานะเนี่ยในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอกัน
ฉันเพิ่งจำทางเข้ามาหาเธอได้อะขอบคุณที่มาเจอฉันนะ
แล้วเขาเองก็ได้มอบดอกลีลาวดีให้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสุขหัวเราะเฮฮาพูดคุยหยอกล้อกันแต่แล้ว
และ อะไรกันเนี่ย
เอ้าซีน่ามาได้ยังไงเนี่ย
นี่อเวกนะเฮ้ยนั่นมันคนที่
และซีน่าเองก็รู้สึกโมโห
รู้จักกันเหรอ
ซีน่าเองก็เข้าใจผิดคิดว่าซานะนั้นแย่งผู้ชายของเธอเขาก็ทะเลาะกันแล้วก็โกรธกันแต่อเวกเองก็ไม่ได้ชอบซีนะ
พวก เฮ้ยฉันเสียใจอะ
เออกลับไปเลย
อะไรกันเนี่ยทะเลาะอะไรกัน
เพราะนายคนเดียวเลย
และเมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองคนก็ไม่คุยกันอีกเลยในเมืองแห่งต้องคำสาปนี้ในที่สุดโซเฟียก็รู้ความจริงแล้วว่าไข่มุกมรกตนั้นหายไปมีคนมาขโมยไข่มุกมรกตเราเราจะทำยังไงกันดี
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ใครขโมยไปอ่ะ
ฉันว่านะต้องเป็นไอ้คนนั้นแน่ๆเลยอ่ะอุ้ยไม่พูดดีกว่า
คนออกตามหาแล้วไข่มุกมันจะหายไปได้ยังไงเนี่ยเอ๊ะ
ไหนอเวกจะนัดเจอเราที่นี่ไง
เหมือนว่าอเวกกับเธอจะนัดเจอกันอีกแต่แล้วคำสาปนั้นก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง
หมายความว่ายังไงเนี่ย
โอ้ยช่วยฉันด้วยเอ้ย
นี่นายกินไข่มุกไปเหรอ
ฉันเป็นตัวอะไรไม่รู้
นายต้องคำสาปแล้วนะรีบหนีไปแล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะปกปิดความจริงนี้เลือกที่จะช่วยคนที่เธอรักฉันจะไม่บอกใครนะเพราะที่นี่เขากำลังตามหากันไข่มุกนั่นมันเป็นไข่มุกพิเศษนายรีบออกไปข้างนอกเถอะนะฉันจะพานายหลบหนีไปเองแต่แล้วซีน่าก็แอบมาได้ยินและก็เห็นเข้า
ไป เธอ อืมแอบปกปิดงั้นเหรอในที่สุดฉันก็รู้ความลับไปบอกโซเฟียดีกว่าพี่โซเฟียโซเฟียฉันเจอแล้วนะฉันรู้แล้วว่าใครเป็นคนเอาไปคนที่ขโมยก็คือชายที่มาจากในเมือง
พี่โซ ฮะจริงไหม
รู้อะไรไหมซานะเป็นคนปกปิดความจริงให้
ไอ้ซานะทำไมทำแบบนี้เนี่ยไปเก็บของคืนนี้เราจะตามล่าพวกมัน
ในที่สุดแกก็จะถึงจุดจบแล้วยายซานะฉันรู้สึกสะใจจริง
เออฉันขอโทษ
ฉันจะหนีไปกับนายฉันตัดสินใจแล้วเพราะถ้านายอยู่ที่นี่มีแต่นายจะตายและในที่สุดซานะและอเวก ก็ตัดสินใจที่จะออกไปอยู่เมืองพวกเขาจะหลบหนีจากเมืองแห่งต้องคำสาปนี้ไปตัดสินใจทิ้งเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้
ซึ่ง เธอ
และเธอก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆของเธอนั้นกำลังจะตามไล่ล่า
นี่แหละนะเมืองหลวงคอยอยู่ข้างๆฉันนะฉันจะปกป้องเอง
หลวง ดูเหมือนว่าจะมีคุณยายปริศนามาบอกว่าให้พวกเขานั้นรีบหนีไป
และเธอเองก็ไม่เคยนั่งเครื่องนี้มาก่อน ตกใจมันคืออะไรเนี่ย เครื่องอะไรอะ
อืมนั่งนิ่งๆเถอะเดี๋ยวฉันจะพากลับบ้าน
อ๋อ ไปบ้านนายเหรอ โอเค
นี่มันก็สามวันแล้วนะ มันหายไปไหนเนี่ย พวกนี้เนี่ย เราตามกันต่อ
และเมื่อเธอถึงที่บ้านของอเวก โห อะไรกันเนี่ย ในเมืองนี่ใหญ่ชะมัดเลย
ฉันจะดูแลไข่มุกมรกตนี้เอง
ถ้าเราคืนไปแล้วจะต้องโดนฆ่าตาย
เวก
ฉันไม่มีทางคืนให้หรอก
ดูเหมือนว่าเธอเองนั้นจะไม่มีวันคืนให้กับเพื่อนของเธอ
ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นแค่ผู้ดูแลก็ตาม
และเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กัน เธอเองก็ตัดสินใจที่จะดูแลไข่มุกมรกตนี้
ฉันรักเธอนะ
ฉันก็รักเธอเหมือนกันจ้ะ
และเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ได้ให้กำเนิดเด็กน้อยขึ้นมาเขาก็ได้ตั้งชื่อให้ลูกว่า
พวกไป และ
พี่จะตั้งชื่อว่าอาซาแล้วกัน
มันถึงเวลาแล้วแหละ เราจะต้องเอาไข่มุกนี้ไปคืนให้กับเมืองต้องคำสาปนะ
เออถ้าเราไปคืนแล้วพวกเราจะไม่ตายเหรอฉันด้วย
ไม่เป็นไรหรอกน่า
ท้ายแล้วเมื่อถึงเวลาไข่มุกมรกตนี้ต้องกลับไปที่เมืองต้องคำสาปนั้น
ไข่
ซึ่งเธอเองก็ได้โกหกสามีเธอว่าจะไม่มีใครเป็นอะไรแน่นอน เพราะเด็กคือตัวล้างคำสาปจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เห็น
เฮ้ยนั่นไง พี่โซเฟีย มันกลับมาแล้ว เผามันเลยพี่
ฉันตามหาพวกแกเป็นสองสามปีที่สุดไข่มุกก็จะคืนมาหาเราแล้วกลับมาทำไม
ใน
รู้สึกผิดหรือไงฮะ
ฉันเอาไข่มุกมาคืนจ้ะแต่ว่าอย่าทำร้าย
เฮ้ยอะไรอะ
พวกพี่ๆอย่าทำร้ายสามีแล้วก็ลูกของฉันเลยนะฉันผิดไปแล้ว
ฮะมีลูกแล้วเหรอเนี่ย อย่าบอกนะว่า
ก็ไหนเธอบอกว่าเอาไข่มุกมาคืนแล้วก็จะกลับบ้านได้ไง
ใครจะยอมให้กลับง่ายๆล่ะแกไม่รู้หรือไงถ้ามีลูกกับผู้หญิงแห่งต้องคำสาปแล้วล่ะก็ผู้หญิงคนนั้นจะต้องตาย
อีก ถ้า ผู้หญิง ฮะหมายความว่ายังไงเนี่ยซานะเธอโกหกฉันมาตลอดแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษนะจริงๆแล้วฉันจะมาตายแทนต่างหากเพื่อลบล้างความผิดให้กับนายแล้วก็ลูกฝากลูกด้วยนะเอาเวพี่จ๊ะฉันพร้อมตายแล้วแต่ฉันขอเวลาก่อนนะขอโทษที่ฉันหนีไปกับผู้ชายฉันจึงกลับมารับผิดชอบโดยการตายแทน
ฉัน ฉัน แสดงว่าพี่จะไม่เป็นหมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าน้องจะตายไม่ทำแบบนี้
ดูแลลูกด้วยนะฉันรักพี่กับลูกไงล่ะเอาละล่ำลากันเสร็จแล้วก็ไปตายได้แล้วเร็วๆมีอะไรจะล่ำลาไหม
เอา มี มีจ้ะฉันขอเวลาก่อนนะ
และแล้วอเวกก็ได้รู้ความจริงทุกอย่างเหตุผลที่เธอพาไข่มุกกลับมาที่นี่ก็เพราะว่าเธอต้องการลบล้างคำสาปให้กับสามีและลูกเกิดมาเป็นผู้หญิงมีกรรมจ้ะมีคำสาปที่
ฉัน
ไม่ไม่ฉันยอมรับไม่ได้
ติดตัว และเธอก็ได้บอกให้สามีเธอปล่อยวางเมื่อพวกเขาล่ำลากันเสร็จแล้วถึงเวลาที่ต้องโดนเผาและอเวกเองก็จะไม่กลายเป็นม้าอีกเลยแต่อย่างน้อยเธอก็มีลูกน่ารักน่ารักให้กับสามีของเธอ
ก็ ลาก่อนนะอเวกลูกรัก
เดี๋ยวฉันจะตามหาเธอเองนะลาก่อน
สุดท้ายเธอก็โดนเผาเหลือเพียงดอกไม้กลีบหนึ่งเธอทิ้งไว้ให้อเวกและลูก
ขอให้เธอนั้นไปเกิดเป็นคนที่ไม่ต้องมีคำสาป
และคำขอของอเวกก็เป็นจริงดอกไม้ร่วงโรยบนพื้นอย่างมีความสุข
กลีบ
Candy Pinky.